สวัสดีครับ พบกับร้านสมัยใหม่เฟอร์นิเจอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นชุดห้องนอนสุดพิเศษนะครับ ชุดห้องนอน Majest นะครับ ในชุดห้องนอน Majest จะประกอบด้วยเตียงขนาด หก ฟุต ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ความพิเศษของชุดนี้ก็คือวัสดุจะเป็น พี วี ซี สีขาวแบบเงานะครับกันน้ำให้ความรู้สึกเหมือนสีขาว high gloss นะครับ ตัวเตียงนั้นจะเป็นเตียงยกลอยนะครับ ส่วนหัวเตียงจะเดินคิ้วอลูมิเนียมสีทองนะครับ ตัดกับสีขาวเพิ่มความเรียบหรูให้กับห้องนอนนะครับ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดเมตรสามสิบห้าเซนและความสูงพิเศษสองเมตรสิบเซนนะครับ ภายในตู้เสื้อผ้านั้นสามารถแขวนชุดเดรสได้นะครับ เดรสยาว และมีลิ้นชักให้ สอง ลิ้นชักนะครับ ตรงกลางของตู้จะเป็นกระจกเงาสามารถส่องกระจกได้เกือบเต็มตัวครับ ส่วนทางโต๊ะเครื่องแป้งจะเป็นขนาด แปดสิบ เซนนะครับ พร้อมเก้าอี้ stool สำหรับนั่ง ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจัดโปรเพียง หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถจัดส่งและติดตั้งฟรี อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาภายใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ